แล้วนะคะทริปพา baby 4 เดือนขึ้นเครื่องไปต่างประเทศครั้งแรกค่ะ ต้องขออภัยที่ให้รอนานนะคะ ตอนนี้เราเดินทางกลับมาประเทศไทยแล้วเรียบร้อยนะคะทริปนี้นะคะเป็นการเดินทางไปประเทศญี่ปุ่นค่ะ เป็นการขึ้นเครื่องของน้องเซนเซครั้งแรกในชีวิตนะคะ แล้วก็เป็นการกลับไปญี่ปุ่นในรอบ 3 ปีของคุณพ่อคุณแม่ค่ะทริปนี้นะคะ เราตั้งต้นเดินทางกันที่จังหวัดสุรินทร์ตอน 7 โมงค่ะ ไปถึงโคราชนะคะ ประมาณ 11 โมงค่ะ ไปถึงนะคะ ก็คือไปเปลี่ยนรถไปขึ้นบ้านคุณอาค่ะนั้นก็คือตรงยาวมาที่สนามบินสุวรรณภูมิกันเลย ถึงสนามบินแล้วนะคะ เราก็เช็คอินอะไรต่างๆเสร็จแล้วเรียบร้อยข้อดีของการมีรถเข็นแล้วก็มีเด็กนะคะ เราจะได้เข้าช่อง fast track ค่ะ ตามคลิปที่เห็นนี้นะคะ เราสองคนตั้งใจจะให้น้องขึ้นเครื่องเป็นคนท้ายๆเลยค่ะ ก็ตาม brief เลยนะคะ มาถึงแล้วก็ให้น้องกินนมนอนค่ะ จริงเวลาเนี้ยค่ะ ก็คือเป็นเวลานอนของเขาอยู่แล้วนะคะ บนเครื่องเสิร์ฟอาหารว่างนะคะ baby ของเราก็หลับแล้วเรียบร้อยค่ะ ตอนขึ้นไม่มีปัญหาอะไรนะคะ เพราะว่าน้องนอนไปแล้วนะคะ ตอนนี้เครื่องกำลังผ่านสุรินทร์แล้วค่ะ เย้ เป็นจุดตั้งต้นของการเดินทางของทริปนี้ของเรานะคะ เราเดินทางด้วยสายการบินไทยค่ะไปตอน5 ทุ่มกว่านะคะ เดินทางมาได้สักพักหนึ่งเกินครึ่งทางแล้วลูกเราก็ยังหลับอยู่ค่ะ น้องนอนแซ่บมากๆเลยนะคะ ตอนเสิร์ฟอาหารนะคะ ก็ยังหลับอยู่ค่ะ คุณพ่อคุณแม่ก็คือทานข้าวได้อย่างอร่อยเลยค่ะ ทานข้าวเสร็จแล้วนะคะ ก็ใกล้เวลาลงแล้วค่ะ ตอนนี้น้องเซนเซของเราตื่นแล้วเรียบร้อยนะคะภาพที่เห็นนี้ยังไม่ร้องนะคะ แต่ความจริงคือตอนที่เขาตื่นนะคะเขาก็งงๆเนาะว่าอยู่ที่ไหน พอเครื่องเริ่มจะลงนะคะเขาก็จะมีอาการเจ็บหูค่ะ เราก็ให้น้องดูดนมนะคะ แต่ขาไปก็คือไม่เป็นผลนะคะ ก็มีร้องนิดหน่อยค่ะ ก่อนที่เครื่องจะแตะพื้นนะคะ ก็เป็นธรรมดาของเด็กนะคะ เพราะว่าก็คือทริปเนี้ย flight เนี้ยเด็กเยอะมากเพราะว่าเป็นช่วงปิดเทอมด้วย แล้วเสียงก็ร้องก็ระงมเลยค่ะ เพราะว่า baby เขายังกลืนน้ำลายเคลียร์หูไม่เป็นนะคะ ตอนนี้ถึงประเทศญี่ปุ่นแล้วค่ะ น้องเซนเซของเรานะคะ วันนี้เราใช้รถเป็นอัลพาร์ดค่ะเดินทางเข้าเมืองนะคะ เพราะว่ามีเด็กเนาะเราไม่อยากนั่งรถไฟอะไรเงี้ยคือของมันค่อนข้างเยอะแล้วน้องก็แบบนอนไม่ได้เต็มอิ่มอะไรขนาดนั้นนะคะ ก็เลยใช้วิธีการใช้รถส่วนตัวแบบนี้ดีกว่ามาแม่ก็ happy แล้วนะคะ ลูกรอดแล้วไปค่ะ เรามาดูขากลับกันบ้างค่ะ ที่ลงคลิปนี้นะคะก็คือวันที่ 11 เนาะเราเดินทางกลับนะคะ วันที่ 10 มีนาคมค่ะ เท่ากับว่าคลิปนี้ก็คือสดๆร้อนๆเลย ขากลับนะคะ จะเป็น flight กลางวันนะคะช่วงประมาณ 11 โมงอันเนี้ยแม่เครียดมาก เพราะว่าเป็น flight ที่แบบกลางวัน แล้วก็หนึ่งลูกไม่ค่อยนอนกลางวันเลยค่ะเพราะเขาจะเป็นเด็กที่หลับยาวกลางคืนนะคะระหว่างขึ้นเครื่องมาเนี่ยเราก็จะหยอกน้องเล่นกับน้องก่อนค่ะ ก็จะเริ่มป้อนนมนะคะ หลังจากที่เครื่องบินออกจากงวงช้างค่ะเพราะในระหว่างที่เขากินนมนะคะ ถ้าเราป้อนตั้งแต่ตอนขึ้นเครื่องเลยเนี่ยเขาก็จะอิ่มเร็วแล้วถ้าเขาไม่หลับเนี่ยเราก็จะงานเข้านะคะขากลับอันนี้นิดนึงนะคะ ต้องขอบคุณพี่ๆที่นั่งข้างๆเรามากๆเลยนะคะด้วยความที่เราไปกับเด็กเนาะแล้ว flight ก็คือขากลับอะค่ะ ก็ไม่ได้เต็มพี่เขาขอแอร์นะคะย้ายที่ค่ะ ตอนที่เรามานั่งอะค่ะ เราก็ยกมือขอโทษเขาไปเลยนะคะ ว่าหนูมีเด็กนะคะอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่แอร์ก็เดินมาบอกว่าพี่เขาขอย้ายเพราะว่าอยากให้พ่อแม่ลูก3คนได้นอนสบายเราเกรงใจมากๆเลย ถ้าพี่มีโอกาสผ่านมาคลิปนี้หนูขอบคุณมากๆเลยนะคะก็ได้ภาพดังที่เห็นเลยค่ะหนึ่งเบาะนี้ก็จะเป็นของน้องไปเลยนะคะกลายเป็นว่าทริปเนี้ยค่ะ ขากลับชิลมากน้องไม่ร้องเล ย ก็หลับยาวหลับแซ่บมากๆค่ะ แต่ในระหว่างนี้นะคะ น้องก็ไม่ได้นอนยาวเหมือนตอนกลางคืนเนาะ เขาก็มีกิจกรรมต้องทำอะค่ะ เขาก็ใช้วิธีการงดจออย่างที่บอกไว้เลย หนังสือนิทานนะคะ ก็หยอกน้องเล่นกับน้องค่ะ การเดินทางไปกลับญี่ปุ่นของเราก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ ถือว่าลูกทำได้ดีมากๆ แต้มบุญแม่สูงมากๆเลยค่ะ ออกจากสนามบินนะคะ เราก็มานอนบ้านอาที่โคราชค่ะ แล้วตี 5 ก็ลุกกลับสุรินทร์แล้ว เย้ ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ติดตามนะคะผม